โอ้ไม่สอนแล้วมาต่อยเลยมาห้าวินมา
ของคุณเนี่ย
จากวันนั้นวันที่เธอจากไป ไม่รู้ทำไม ตอนทำเธอแตกใน เธอแปลกไป เวลาฉัน burn หีพอฉัน burn หีเธอ เธอบิดหีหนีอ้าหีเธอก็เค็ม แต่เธอนั้นเย็ดควยกับคนไม่เต็มอ้อไอ้นั่น มันมีดีอะไร มีดีที่ควยหรือบ้านรวยหรือไง ฉันจะไปหาตำรวจ ให้ตำรวจมาตรวจฉี่เธอ เพราะเธอกินฉี่ และฉันก็เลียหีเธอ เธอฉี่ใส่ลิ้นฉัน ฉันเลยเลิกกับเธอ
โอเคนะออสห้าวินจบไหม
แป๊บแป๊บ ไม่ขอแก้มา
ไม่แก้ไม่แก้
อันนี้ครับได้แล้ว
จบไปแล้วนะออน
นายก็จะรันเกินไปหรือเปล่า
ได้ทำตัวเหิมเกริมกับผมเดี๋ยวผมก็ค่อยไปลงทีหลังแล้วกัน
ก็ลงเลย
พี่โอนให้ละส่งสลิปไปละ
พี่เราเป็นคนไทยด้วยกันพี่จะเดิมพันกันทำไมอะ
ได้ครับขอบคุณมากครับตัด
<clears throat> ครับเดี๋ยวแยกย้ายได้เลย
พี่อย่าลงเลยนะพี่
ได้ครับขอบคุณมาก
นะครับ